เอฟ ซี มือกราบ น่าจะซ่าไม่ออกแล้วนะครับ เผยนะครับ ฮุนเซนเผย ทองที่เอาไปฝากมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ แม่มีรายชื่อชัดเจนนะครับ ก็มีการโจมตีกันไปกันมาสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็โยนให้ทักซิโด โอ้โห ฝ่ายอีกฝ่ายก็โยนให้เป็นกลางแล้วนะเนี่ย โยนให้สองนอครับ หนูกันภัย กับไอ้เนรคุณ ทีนี้ที่สำคัญก็คือฮุนเซนเผยไตออกมาแล้วครับ ในสามรายนี้สองฝั่งนะครับ มีรายชื่อนักการเมืองนะครับ แล้วใครเป็นนักการเมืองล่ะครับ มีอยู่คนเดียวนะอุ้ยหัวจะปวด แล้วทีนี้ใครเป็นลูกเอลิ้วล้อลิ้วล้อสิ <laughs> ลิ้วล้อของไอ้หนูกันภัยนะครับ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ พวก เอฟ ซี มือกราบทั้งหลาย มันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันก็เล่นเป็นริ้วล้อมานานแล้วนึกออกไหมมึง มึงจะไปศรัทธาทำไมไอ้คนสร้างภาพทำคอนเทนต์ โอ้มันก็คงจะปวดหัวมากนะ มันไม่รู้หรอกว่าผมนะศึกษาการพูดมาเยอะครับ เรียนรู้มาเรื่องการทำคลิปนี่ มาหลายช่องแล้วนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาทำเฉยๆนะ ก็มันก็มีรายละเอียดเยอะนะ การการพูดนี่ อ่า ก็จะมีน้องคนหนึ่งน่ารักน่ารักนะผู้เด็กผู้หญิงเขาบอกว่า ผมพูดไม่ชัดว่างั้น <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับ สไตล์ เราก็ต้องพูดพยายามพูดให้น้ำเสียงมันมีเอกลักษณ์นะครับ การปั้นช่อง ไม่จำเป็นที่ต้องพูดให้มันชัดทุกคำเหมือนนักข่าวหรอกนะครับ พยายามพูดให้เป็นกันเองอ่ะ ให้เพื่อนให้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนๆกันนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมพยายามเรียนรู้มาตลอดนะ ก็คืออย่างน้อยผมรู้แล้วว่าคลิปไหนผมจะมีโอกาสโดนไม่โดน โดยเฉพาะพูดถึงการลบนี่ ผมโดน เอ ไอ ลบมาหลายคลิปแล้วนะ ผมก็หัดพูดจนเนี่ยแหละครับ ข้อสำคัญคือเราการทำช่องนี่ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดให้มันชัดทุกคำหรอกครับ แล้วโดยเฉพาะคนถิ่น คนท้องถิ่นนะยังไงพูดภาษากลางมันก็ไม่ไม่ชัดหรอกครับ ก็เสน่ห์การพูดไม่ชัดอะไรมันเป็นเสน่ห์นะครับ อันนี้ผมพูดในในส่วนของการปั้นช่องนะ ไม่อยากพูดเรื่องการเมืองเยอะนะครับ หลายคนก็บอกว่าผมพูดไม่เป็นกลาง ผมอยากจะบอกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ เราต้องส่งเสริมคนที่เขาอยู่ในตำแหน่งครับใครจะอยู่ในตำแหน่งเราก็พูด คนอื่นมาเป็นภายในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องเอาตามครับ เราเราอย่าไปใช้ความรู้สึกเด็ดขาด แต่ยังไงเราก็เห็นดีด้วยถึงไม่เห็นดีเราก็เงียบไป นะครับ แต่ถ้าคนที่ออกมาเต้นเล้งเต้นกานี่ก็คือคนเสียผลประโยชน์แน่นอนมันก็เป็นจุดอ่อน ทำให้ คนที่เขาจะเดินเกมทางการเมืองที่จะเล่นเป็นฝ่ายค้านหรือเดินม็อบนะเขาไปลำบากครับ ยิ่งยิ่งไอ คนที่เป็นนายนอนอ หนูกันภัยกับเนรคุณนะ เห็นไหมผมมีวิธีพูดนะ หนูกันภัยกับเนรคุณนะผมบอกเลยเขาเอือมสุดๆแล้วแหละ ใครจะเชือดก็เชือดนะ ไอ้จอนนี่มือกราบนี่เขาเอือมละอาละ การเมืองไทยเล่นงานนะครับ ก็ออกมา แฉคลิปที่พูดคุยกับ นายกอุ๊งอิ๊งนะครับ แม่เกมนี้มันก็เป็นแผนซ้อนแผนนะ ก็แน่นอนแล้วครับผลประโยชน์จากการแฉคลิปนี้ของไอ้ฮุนเซน มันเป็นเช่นไร มันก็ต้องมีคน ดิวซ้อนดิวครับ ก็ต้องมีผลประโยชน์ แอบแฝงเข้าไปนำเสนอนะครับซึ่งมันก็ยังไม่ แชร์อีกคลิปหนึ่งนะครับแต่มันคงจะอาจจะไม่แชร์หรอก เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผลประโยชน์ที่มันจะรอดตัวจากการถูกเล่นงานจากสงคราม จากทหารไทย ถ้ามันดิวกับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับฝั่งตรงข้ามของนายกอุ๊งอิ๊งนั่นแหละนะครับหลายคนก็คงจะไม่ชอบที่ผมพูดอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้เข้าข้างนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ผมก็พูดเป็นกลางนะครับ กับผลประโยชน์ จากการรอดตัว ก็จะมีการการันตีว่าจะไม่โจมตีไม่ทำสงครามกันเพราะว่ายังไงเขมรมันก็สู้ไทยไม่ได้นะครับ ก็ชัดเจนว่ามันจะต้องมีผลประโยชน์ซ้อนเข้าไปอีก ก็ต้องอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นคนไปดีลนะครับ หลายคนก็จะมองภาพไม่ออกผมอยากจะบอกว่าเกมพวกนี้ถ้าใครอ่านสามก๊ก จบสองรอบครึ่งก็พอนะ ถ้าสามรอบ ถ้าสามจบมันจะครบไม่ได้สองรอบครึ่งเหมือนผมนี่ ก็อาจจะมองได้ทะลุ ค่อนข้างทะลุปุกโป่งนะ เอาละอันนี้ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมนะอย่าไปเชื่อมาก อย่าไปเชื่อผมเด็ดขาดแล้วก็อย่าไปเชื่อใครที่ บางคนก็บอกเรียนกฎหมายมาหลายตัวอะไรเงี้ย ไปให้ความน่าเชื่อถือกับฝ่ายที่จะโจมตีนายกอุ๊งอิ๊งอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคุณเอาความชอบและอคติส่วนตัวไปตัดสินนะ สักวันหนึ่งการเมืองไทยมันจะล่ม เพราะคนส่วนมากมีอคตินี่แหละนะครับ ก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดานะครับ ก็เป็นคนวิจารณ์ที่น่าจะตรงไปตรงมาเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับ คนอื่นเป็นกลางไหมผมว่าไม่เป็นหรอกครับโดยเฉพาะ ไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายนะครับ ก็หวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ทีนี้คุณ ชูวิทย์ ที่ได้เป็นกลางก็เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตแล้ว แล้วก็ผ่านโลกผ่านหนาวมาเยอะครับ ก็ทำอะไรถึงสุด ก็จึงมาหยุดที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับนักวิจารณ์อย่างผมนะ คนอื่นก็ อยากจะให้วิจารณ์เอาใจตัวเองแหละครับเชียร์ฝั่งไหน เชียร์นายกอุ้งอิงหรือเปล่า ผมว่าใครเป็นก็ ไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับไอ้พวกอยากเป็นเนี่ยกระสันอยากเป็นนะ ก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ลองขึ้นไปเป็นสิ สมองของคุณจาก ไอ คิว ร้อยแปดสิบก็แล้วกันอะ ปกติ ร้อยแปดสิบมันอัจฉริยะนะ เอาร้อยยี่สิบไปก็ถือว่า genius ค่อนข้างดีละ supervisor เอาร้อยยี่สิบเพราะว่าร้อยยี่สิบมันจะเรียนค่อนข้างเก่งแล้วนะครับก็ใช้ความพยายามนิดหน่อย เรียนคณิตได้ก็แล้วกันคน ไอ คิว ร้อยยี่สิบ ก็ปรากฏว่า สมองก็จะฝ่อลงเรื่อยๆนะยิ่งเขายิ่งเขาเรียกว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว สมองมันก็จะฝ่อลงฝ่อลงก็เหมือนคนธรรมดาธรรมดาเวลาตัดสินใจอะไรก็ไม่ต่างกันครับ มันก็อยู่ที่ใจแหละทีนี้ว่าคุณจะหนักแน่นพอไหมเวลาเป็นนายก คุณอย่าลืมว่า นายกคือผู้นำ ประเทศอันดับหนึ่งนะครับในการบริหาร ใครขึ้นไปยืนก็เป็นเรือๆลาๆหมดแล้วครับ สุดท้ายก็มีข้อผิดพลาด ให้โจมตีจนได้ ไอ้พวกที่อยากเป็นก็อย่าคิดว่าตัวเองจะเก่งนะ คือผมพูดพยายามพูดเป็นกลางแบบคุณชูวิทย์ที่สุดแล้วเนี่ย